ทำไมถึงกล้าเปิดร้านนวดสาขา 2 ภายในระยะเวลาไม่นาน แล้วก็ทำไมถึงกล้าให้ผู้ชายไปบริหารงานในสาขาที่ 2 สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ปลวกน้อยต่างแดนจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าเกิดคำถามเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ อย่างที่เราบอกเนาะว่าการที่เราทำธุรกิจใด ๆ เนี่ยมันจะต้องมีความเสี่ยงค่ะทุกคนแล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตักและอีกอย่างสิ่งที่เราอยากจะบอกก็ ถ้าเราไม่รีบทำตอนที่เรายังมีแรงอยู่ แล้วเราจะเริ่มทำตอนไหน โอกาสของแต่ละคนมีมาไม่เท่ากันค่ะ มีมาไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างเนี่ยคำถามที่ถามเข้ามาว่าทำไมรีบเปิดทำไมไม่บริหารสาขาหนึ่งให้มันอยู่ตัวลงตัวก่อน แล้วหมดหนี้หมดสินก่อนถึงจะมาเริ่มทำสาขาสองด้วยความที่เราเป็นหนี้เป็นสินเยอะเนาะแล้วก็แบบ เปิดร้านนวดสาขาหนึ่งโอเคแหละมันมีลูกค้าประจำแล้วมันร้านมันอยู่ตัวหมดแล้ว แล้วก็การที่เรามาเริ่มสร้างหนี้สาขาสองเนี่ยก็เพราะว่า เรามองว่าถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เราก็ไม่รู้จะเริ่มตอนไหนและอีกอย่างเนี่ยผู้ชายเนี่ยคือวิ่งทำงานประจำทำงานประจำมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าเราดูจากสภาพแล้ว อายุก็เยอะแล้ว แล้วก็ไปทั้งวันกลับมาแล้วเหนื่อยทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย นั่นนี่นู่นแล้วอีกอย่างเงินเดือนก็ไม่พอกับรายจ่ายต่อเดือน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปทำทำไมวะอีกอย่างทำมา ตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็ยังไม่มีเงินเก็บก็ยังเป็นหนี้อยู่และอีกอย่างถ้าหนี้ขนาดนี้ไปทำงานให้คนอื่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ นี่คือเหตุผลของปลวกน้อยต่างแดนที่ได้ตัดสินใจเปิดร้านนวดสาขา2นะคะ การเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือเรามองว่าการบริหารของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรแล้วก็ เรื่องของลูกค้าใด ๆ อย่างที่บอกเราเคยมีประสบการณ์จากร้านหนึ่งมาแล้วใช่ไหมเราทำด้วยตัวเองเริ่มต้นด้วยตัวเองเริ่มนับหนึ่ง ด้วยตัวเองทุกอย่างเราก็มีความรู้สึกว่าร้านสองเนี่ยมันไม่น่ายาก แล้วก็ เราต้องใช้เวลานิดนึงในการสร้างฐานของตัวเองอะทุกคนคำถามต่อมาอีกค่ะว่าแล้วคิดอะไร ร้านนวดในต่างประเทศเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะเป็นผู้ชายบริหารนวดเองทำเองบริหารเองหวั่นเหมือนกันค่ะ ในช่วงแรก แต่ในมุมมองของเราเนี่ยก็คือว่าผู้ชายเนี่ยคือเขานวดได้ ในส่วนตรงนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็คนไหนที่ไม่นวดกับผู้ชายเราก็จะมีพนักงานผู้หญิงไว้ให้บริการอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของการบริหารเรื่องเอกสารใด ๆ ต่างๆ เราเนี่ยก็คอย support เขาอยู่หมายถึงเราก็คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาเขาอยู่ ซึ่งบอกตรงๆว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งนะคะ ในส่วนของเรื่องเอกสารในส่วนของเรื่องภาษาในส่วนของทุกสิ่งอย่างเราลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเอง ถามว่ามีคนคัดค้านไหมเกี่ยวกับการเปิดร้านนวดสาขา2ของเราแน่นอนค่ะมีเยอะมากๆ แต่อย่างที่บอกปลวกน้อยเป็นคนที่ค่อนข้างรั้นมาก แล้วก็เรามองว่าถ้า มันผิดพลาดมัน มันไม่ได้ดีกว่าเดิมหรือว่ามันแย่กว่าเดิมเราก็จะจบแค่ตรงนี้ถ้ามันดีมันจะดีไปเลยมันจะปังไปเลยแล้วเรามั่นใจในตัวเราเรามั่นใจในความสามารถของเราเรามั่นใจที่เราคิดว่าเราบริหารได้เราบริหารกันแบบเป็นพี่เป็นน้องเนาะแล้วอีกอย่างอ่ะเราบริหารด้วยตัวเราเองอย่างเช่นร้านเนี้ยเราก็วิ่งไปวิ่งมาค่ะก็ผู้ชายอยู่ซะส่วนใหญ่แล้วก็ปวกน้อยจะอยู่ร้านเก่าร้านแรกเพราะว่าร้านตรงนั้นเป็นลูกค้าประจำของปวกน้อยแล้วเราสร้างฐานลูกค้าไว้ดีพอสมควร แล้วเวลาสมมติว่าร้านนี้มีแขกคู่หรือ ลูกค้าจะจองปวกน้อยอย่างเงี้ยก็จะดูวันให้ลูกค้าเมืองนอกเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งโดยเฉพาะประเทศเยอรมนีนะคะเวลาเราทำนัดหรือใดๆอย่างเงี้ยคือแบบ ลูกค้าจะมีการนัดล่วงหน้ามาร้านของปวกน้อยเนี่ยเราเริ่มต้นมาแบบที่ว่าเราไม่ค่อยรับลูกค้า walk in เพราะสมัยก่อนตอนที่ปวกน้อยต่างแดนเปิดร้านสาขาหนึ่งปวกน้อยอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวปุ๊บเวลาลูกค้าเข้ามาไหนจะหน้าร้านไหนจะกำลังนวดไหนลูกค้าจะเข้ามาถามรายละเอียดต่างๆไหนจะโทรศัพท์ไหนจะเดินเข้ามาซื้อกู้ชายคือบัตรกำนัลนะคะทุกคนคือมันยุ่งวุ่นวายไปหมดในสถานการณ์ที่เราทำตัวคนเดียว มันก็เลยทำให้เราเลือกที่จะให้ลูกค้าทำนัดล่วงหน้ามาตลอดมันไม่ใช่ว่าเราหยิ่งนะทุกคนแล้วหลายๆคนก็เอ้ยมันน่าเสียดายมันเสียสิทธิ์มันเสียโอกาสสำหรับลูกค้าที่เดินเข้ามาหรือว่า walk in เข้ามาแต่สำหรับปวกน้อยคิดว่า ขนาดเราจะไปตัดผมอะทุกคนมันยังต้องนัดเลยโดยนิสัยของคนเยอรมนีเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าอยู่แล้วนั่นคือเหตุผลที่ปวกน้อยต่างแดนเนี่ยรับ walk in น้อยมากนอกจากโอ้โหวันไหนว่างจริงๆว่างแบบมากๆเลยไม่มีอะไรทำก็จะรับประมาณนี้จ้ะถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เราอายุเท่านี้แล้ว41แล้วใช่ไหม แล้วเราจะมีแรงทำอีกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคือแล้วอีกอย่างงานนวดเป็นงานที่ค่อนข้างส่วนตัวนะมองว่ามันหนักทุกคนเวลาเราเจ็บป่วยมาเนี่ยคือมันจะนวดไม่ได้หรือถ้าเราแก่ตัวไปอย่างเงี้ยคือแรงเรามันไม่ได้แล้วเราเลยเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ตอนนี้ร้านมันจะ เป็นไปได้ด้วยดีหรือว่ามันจะแบบโอ้โหราบรื่นไปหมดเลยไหมอันนี้ปวกน้อยพูดได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ระหว่างทางมันจะต้องมีอุปสรรคค่ะลูกค้าเนี่ยไม่ได้ 100% ที่จะเป็นคนดีหรือว่าเรียบง่ายหรือว่าจะมาง่ายๆมันจะต้องมีเคสที่แบบลูกค้าเคสยากๆลูกค้าเรื่องเยอะลูกค้างี่เง่าหรือใดๆคือมันจะต้องมีมันจะต้องเจอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามัวแต่กลัวทุกคนเราก็จะเริ่มต้นชีวิตไม่ได้สักทีเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยปวกน้อยรู้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็รอดูความสำเร็จของเราอยู่แล้วก็หลายๆคนก็รอเหยียบย่ำซ้ำเติมเราอยู่เพราะฉะนั้น อนาคตมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราทำให้ดีที่สุด แล้วปวกน้อยเนี่ยก็จะบริหารงานของปวกน้อยเนี่ยให้ดีที่สุด ร้านของปวกน้อยเนี่ยมี2ร้านตอนนี้แล้วก็อย่างที่บอกร้าน2เนี่ยก็คือร้านนี้ที่กำลังยืนทำคลิปวิดีโออยู่นี้ก็คือแบบ จะต้อง พยายามอดทนกับมันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละทุกคนว่าทุกอย่างการเริ่มต้นน่ะนับหนึ่งใหม่มันยากเสมอมันต้องใช้เวลาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ด้วยนะแล้วก็อยากจะบอกหรือว่าอยากจะให้กำลังใจว่าให้อดทนนะคะการเปิดร้านนวดหรือการทำธุรกิจอะไรเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาทั้งหมดยิ่งเปิดร้านนวดเนี่ยถ้าฝีมือเรามันไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นหรือว่ามันจะสร้างตัวตนหรือว่าสร้างลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลาแล้วอีกอย่างอ่ะในช่วงฤดูร้อนหรือว่าเนี่ยช่วงเนี้ยที่มันมีแดดอย่างเงี้ยประเทศเยอรมนีเนี่ยลูกค้าแน่นอนเงียบอยู่แล้วช่วงเวลาทำเงินจะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะก็จะแบบ เฉลี่ยไปประมาณ 6-7 เดือนเป็นช่วงทำเงินอีก 4-5 เดือนก็คือจะเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างที่จะเงียบๆหน่อยแต่ว่าถ้าเรามีลูกค้าประจำของเราอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยอย่างปวกน้อยอย่างเงี้ยร้อนแค่ไหนลูกค้าก็มาเพราะว่าเราสร้างพื้นฐานของเราไว้ดีแล้วแต่ถามว่าลูกค้าเก่าๆหายไปบ้างไหมมันก็มีบ้างแต่ก็มีลูกค้าใหม่ๆเสริมเข้ามาตลอดแต่ลูกค้าที่ยังอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นเปิดร้านนวดในบ้านจนบัดป่านนี้ก็มาอยู่ก็มีเยอะอยู่ค่ะประมาณนี้เนาะสุดท้ายเราอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ